สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันอีกครั้งนะคะ วันนี้จันก็ยังอยู่ที่เอ่อคลิปยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะคะทุกคน อันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะทุกคน จันบินกลับมาจากสมุยแล้วคราวนี้เอ่อน้าก็เลยมาแวะรับค่ะทุกคน เพราะน้าก็จะกลับบ้าน อันนี้ขนของแบบว่า เพราะว่าเขาจะกลับบ้านค่ะ ก็เลยเออ ก็เลยขอกลับไปกับเอ่อน้าด้วยเลย อันนี้ข้าวของที่เขาขนกลับบ้านค่ะทุกคน ก็จะเต็มรถหน่อยเนาะ พอกลับมาถึงบ้านค่ะทุกคน โอ้ย ก็ทำความสะอาดบ้านก่อนเลย เพราะว่าปกติอะพ่ออยู่คนเดียว พ่อก็คือทำหลายอย่างอะทุกคน แกคนเดียวแกก็เหนื่อยไม่ไหวเนาะ บ้านมันก็จะรกนิดนึง แต่ว่าเรามา มาถึงก่อนใครเขาเลย ก็เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านก่อนเลยค่ะทุกคน กว่าจะเสร็จก็เย็นเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็เข้าครัวทำกับข้าว <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านจันจริงๆเลย บ้านนอกเราอะเนาะ บ้านต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้ เออ ก็รอทำงานเก็บเงิน <laughs> ไว้สร้างบ้านก็คงจะอีกหลายปีค่ะทุกคน แต่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็ในครัวก็จะมีแบบนี้ค่ะ หลังจากอิ่มกันแล้วอาหารมื้อเย็นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาเตรียมที่นอนสำหรับคืนนี้กันค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นที่นอนของจันและแฟนแล้วก็ลูกจันนะคะทุกคน ก็นอนด้วยกันสามคน คุณลูกอยากจะนอนกลางมากค่ะ นางอยากนอนกลาง แต่คือแบบนางนอนดิ้นมากค่ะทุกคน ถ้านางนอนกลางคือสงสัยถีบจันกับแฟนออกไปนอกมุ้งแน่เลยค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้านอนริมนะ ถ้าเอ่อกระเด็นออกไปนอกมุ้งก็ไป <laughs> กระเด็นออกไปคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นางนอนดิ้นค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมที่นอนเสร็จไว้สำหรับคืนนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่จันซื้อซื้อต่อเออซื้อไว้นะคะ เป็นที่ดินประมาณหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานเนาะจันซื้อ กับเออ น้าที่ไปรับจันมาจากสนามบินนะคะเขาเขาแบ่งขายให้ เพราะว่าเป็นน้องชายของแม่ค่ะทุกคนเขาก็เลยแบ่งขายให้ อันนี้จันก็ซื้อ หนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงาน แล้วก็ให้พ่อถมที่แล้วก็ ขุดสระค่ะ ไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วตรงนี้พ่อก็ เอ่อถมที่แล้วก็ล้อมรั้วไว้ ตรง ฝั่งด้านหน้าจันก็จะปลูกไว้เอ่อไว้ปลูกบ้านค่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบไว้ให้พ่อปลูก ปลูกมามาอยู่ที่นาเวลาอยากมานอนเล่นอยากมาอยู่ตรงนี้ที่นาค่ะทุกคน อันนี้จันก็มาช่วยเอ่อมุงกระต๊อบ มุงห้างนาค่ะทุกคน เผื่อพ่ออยากมาเอ่อพักผ่อนอยู่นี่ หรือว่าพาแม่มาเล่นมานอนเล่นที่นาอะไรเงี้ย ตอนนี้ลมเย็นนะคะทุกคนที่นานี้ลมเย็น ส่วนฝั่งข้างหลังตรงนี้ก็เป็นที่ของ เอ่อน้าค่ะทุกคนน้าที่แบ่งขายให้ เพราะว่าแกแบ่งขายให้ แล้วจันก็ กะว่าอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะทุกคน แต่ก็ยังว่าแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเนาะกว่าจะหาเก็บเงินได้สักก้อนนึงเอาไว้มาปลูกบ้านค่ะทุกคน แต่อย่างน้อยก็มีที่แล้วก็ก็ยังดีค่ะทุกคนก็ค่อยๆขยับขยายค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนตามกำลังเราเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอ่อรวยอะไรมากมาย เราก็ทำงานหาเงิน แล้วก็เก็บ โอ้หลายส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ส่งบ้าน อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านค่ะทุกคน ก็ จะพยายามทำเพื่อครอบครัวเพื่อทุกคนให้ดีที่สุดเนาะ เพื่อความเป็นอยู่ของทุกคนที่ดีขึ้น อันนี้ก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปทีละนิดทีละหน่อยตามกำลังเรานะคะ เออ มันจะได้ไม่เหนื่อยเรามาก ไม่ ไม่ทำอะไรที่แบบว่าเกินกำลังตัวเองเราอะเนาะ คือจันคิดว่าจันทำเท่าที่จันทำได้แล้วก็ทำไหวแล้วจันก็
ไก่ใต้น้ำกิน
พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะทุกคน
นี่ใต้น้ำนี่
เออยิ้มหน่อยดิเจนยิ้มหน่อยทำไก่อ่ะ
ไปดู เฮ้ยไปไปหาทายไอายเขาเว้ย
ไม่ได้มีโอกาสกินบ่อยๆนะจ๊ะ
เออ ยิ้มหน่อย
พ่อครัวพ่อครัว <laughs> พ่อครัวมาเอง ฮะ Er kannst auch gut kochen Schatz ฮะ
เออ
สร้างบอกโอ้รอกิน
ข่าวเท้าอ่ะเจน ดูดิกล้องข่าวเท้า
เออ ถ้าขาวอีกหน่อยนี่เกาหลีเลยเนี่ย
เออ
แต่นี้เกาอะไรไม่รู้เนี่ย
ข่าวเนี่ย
อันนี้ทำอะไรคะ
โอ้ยอายเขา อายเอ้ย
เอาเอาเอา อันนี้เมนูอะไรคะพ่อครัววันนี้ สาธิตหน่อยค่ะ มีดสับ <laughs> ไก่ใต้น้ำค่ะ คุณชายเขาจะทำไก่ใต้น้ำให้ชิมนะคะ
อืม
นี่
ดูดิ
ไม่ได้มีโอกาสจะมาชิมฝีมือเขาบ่อยๆนะคะ นี่ตั้งแต่เกิดมาจนสามสิบกว่าปีแล้วยังไม่เคยกินเลยค่ะ
น้ำไม่ไหล
เอาค่ะ แป๊บนึง พักก่อน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้กำลังทำไก่อยู่ค่ะ ลงมาได้เลย
ไม่ถ่ายเนี่ยมันโอ้ย
เพราะว่าทำไก่ก็คงจะสักพัก
รอแม่ตันก่อนรอแม่
นางค่อนข้างขยันมากค่ะทุกคนดูค่ะ อันนี้นางก็สรรหาของมาให้เรากินแปลกๆค่ะทุกคน อันนี้ไข่มดแดง นางก็ไปสอยไข่มดแดงนี่แค่รังเดียวนะคะทุกคน นางก็ไปสอยมา ตอนแรกกะว่าจะแกงเนาะ แต่มันไม่มีผักหวาน อยากกินใส่เออเออไข่มดแดง <laughs> แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะทุกคน แต่ว่าไข่มดแดงมัน ก็อร่อยเนาะ
Hast du ja mal wieder was Schmackhaftes aufgetan.
ถ้าคนไม่กินก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน แต่สำหรับที่บ้านจันเขาก็ก็กินกันปกติค่ะทุกคน อันนี้ไข่มดแดงแพงนะคะทุกคน
Ameiseneier.
เออกิโลนึงน่าจะหลายหลายบาทค่ะทุกคน น่าจะหลายร้อยอยู่เนาะ
Nong Tai.
ตาย
แล้วอันเนี้ยนางก็ไปสอยมา อันนี้แค่รังเดียวนะคะทุกคน
เดียวไว้ก่อน
จันก็เอาไปใส่ไข่เจียวอร่อยเวอร์วึนค่ะทุกคน ใส่ไข่เจียว จะทายจังเลย
แกงส้ม
ถ่ายไปที่เอา ขาดเอานี้ขาดมาเป็นนะ
เอาเลือกไหม เอาปัด ปัดดิพี่หน่อย
ผัดเอาอย่าง
มัน
เอาเอาตัวแม่มันออก
เอา ไอ้มดมันออกนะที่ไหนได้ปัดไข่กระเด็นหมด
เอานี่ไว้ดิ
เลือกเอา
จะใส่ตำมะฮุ่งไง
โอ้ จะเอาไข่มันมันกินได้เหรอ
ได้เนี่ยมันกินได้เนี่ย
ไปเลือกเอาเองนะ บอกไม่ได้เรียนหรอก มีแต่วงเราเนี่ยมาสอน
เปิดไปแล้วแบบ
ตอนเห็นเขาว่ากิน เยอะไปให้ไหนกิน
เดี๋ยว
เอาเอามาบอกไปให้ไหน
หาไปไง
เอาวันดีก่อนเขาวันดีมาแล้ว
แม่ค้ามาขายข้าวโพดค่ะทุกคน
กำลังตื่นเพิ่งตื่นงวงเงีย
ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานหวาน ปากแม่ค้าก็หวานหวานค่ะทุกคน อร่อยแล้วก็รสชาติเอ่อหวานเหมือนที่เขาบอกจริงค่ะทุกคน
ยี่สิบบาท
อันละกี่สิบบาท ทดใส่ไข่หมูแดงก็ได้
บอกแล้ว
ว่าไม่กิน อืดนะ
ไข่มดแดง Was machst du, Chef?
Hä?
Was machst du?
Ich
Mhm.
klopp hier irgendwelche Gemüse zusammen.
Hm.
Keine Ahnung. Mixer wäre einfacher, ne?
อันนี้เป็นครกสมัยก่อนสมัยโบราณเลยนะคะทุกคน เมื่อก่อนก็ใช้กันแต่แบบนี้เนาะ
ร้อนมากค่ะ
เวลาตำข้าวหรือว่ามี
ตำพริกแกงไว้ไปกินที่เยอรมันค่ะ
เทศกาลอะไรเขาเรียกแบบ ถ้าแถวบ้านก็คือแบบตำข้าวเม่าหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคน ก็จะแบบว่าใช้ครกใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมาช่วยกันตำค่ะทุกคน
ร้อนร้อน
อันนี้เป็นเครื่อง เอ่อ ปลาร้าสับค่ะทุกคน จัน จันคั่ว เอ่อ พวกหอมกระเทียมข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคน แล้วจันก็เอา เอ่อ มาตำใส่ครกใหญ่ทีเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวจะผสม เอ่อ เอ่อ ใส่กับปลาร้าสับทีหลังค่ะทุกคน อันนี้จันทำเยอะ แล้วก็เตรียมเอามาไว้กินที่เยอรมันค่ะทุกคน กว่าจะตำเสร็จร้อนมากค่ะทุกคน กว่าจะละเอียดหมดแรงค่ะ แฟนก็ช่วยตำนิดนึงค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มาทำกับข้าว
Ui, ui, ui.
ทำขนมหวาน สำหรับมื้อเย็นต่อค่ะทุกคน
Was ist ui?
คืออยู่บ้านนี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มากเลยนะคะทุก
Immer schön fleißig sein.
คน แทบ แทบจะแบบว่า ไม่ได้ว่างเลย
Was gibt's denn heute Leckeres?
เหมือนจะยุ่งวุ่นวายตลอดค่ะทุกคน อันนี้เจนก็เตรียมทำกับข้าว หลานสาวบอกอยาก
Da qualmt der Ofen, ne?
กินน้ำพริกอ่อง แต่ก็จะทำน้ำพริกอ่อง ส่วนหลานชายบอกอยากกินบัวลอยไข่หวาน อ่ะ จัดไปค่ะ ทำตามที่ลูกหลานเรียกร้องค่ะ เพราะนานๆทีเราก็ได้กลับบ้านแล้วก็ไปทำให้เขาพวก พวกเขากินกัน ได้ทำให้พ่อให้แม่ให้หลาน ให้ทุกคนได้กินกัน ส่วนหลานๆก็มาต่ออีก อยากกินหมูกระทะค่ะทุกคน อันนี้คือแบบว่าจะรวมๆ เอ่อ ภาพเหตุการณ์ในหลายๆวันนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ในวันเดียวนะคะที่ทำอันนี้ อันนี้น่าจะ
กินเลย
จันอยู่บ้านประมาณสองอาทิตย์ค่ะทุกคน
แต่ผักด้วย
อันนี้ หลานๆค่ะแล้วก็พี่สาว
อันนี้ของหนูหนึ่งชิ้น ใส่ก่อนเนี่ยมันไหม้แล้วเนี่ย
สาวคนกลาง
อันนี้ของหนูสองชิ้นเหลือปลาหมึกอ่ะ
มันอะเอามันมาใส่เนี่ย มันไหม้แล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น ถ่ายวิดีโอนู่นคุณนายเขารินรินเหล้ากันอยู่
คือที่บ้านเราอ่ะดีอย่างนะคะทุกคน เอ่อ จะมีรถมาขายแบบว่าขับเข้ามาขายขนมขาย น้ำขาย
Hier sowas wie Cola, ne?
ก๋วยเตี๋ยว คือแบบมีทุกอย่างอ่ะ แค่นั่งอยู่บ้านเฉยๆ บางทีไม่ต้องออกไป ก็มีแบบว่าแม่ค้าพ่อค้ามาขายของ อันนี้เขาก็จะขายพวกลูกชิ้นทอด แล้วก็พวกน้ำปั่นน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อยู่บ้านอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ คือแบบดื่มน้ำอัดลมแทบทุกวันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะทุกคน ร้อนมากๆ ก็เลยต้องกินอะไรที่แบบเย็นๆค่ะทุกคน อันนี้ คุณชายค่ะทุกคน เขาจะ ทำเบ็ดไปตกเบ็ดกันค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยให้นางไปทำไปไอซื้อพวกเอ่อเครื่องทำเบ็ดทำอะไรมานี้ แล้วนางก็ไปตัดไอ เอ่อ เอ่อคันเบ็ดอะค่ะทุกคนไผ่เอ่อต้นไผ่ลำเล็กๆอะค่ะทุกคน นางก็จะใช้ไอ้ต้นไผ่ตรงเนี้ยเอามาทำคันเบ็ดค่ะทุกคน
เอาไหนวะหาอยู่เนี่ยเออ เอาไปไว้ไหนวะ
เดี๋ยวเราจะมาดู <laughs> ว่าจะทำเบ็ดแล้วก็ไปตกเบ็ดกันค่ะทุกคน
ทำเบ็ดค่ะทำเบ็ด จะไปตกเบ็ดค่ะ โอ้หายมีด เออตัดเลย
Musst auch mal sagen, was du da machst.
ทำเบ็ดค่ะทำเบ็ดร้อนด้วยค่ะจะไปตกปลาค่ะ เบ็ดเมืองไทยค่ะไม่ใช่เบ็ดฝรั่ง ฮะ น้องว่าจะไปตกสปกนั่นแหละ จักบลูไปดูวะ
ทำบ่อยเท่าล่ะห่วย
ไม่ตอบถามอยู่เนี่ย
เบ็ดคือยาวใช่ป่ะ
นี่แหละเผื่อ ยาวไปปะวะ
หนูว่ายาวไปนะพี่
ฮะ ยังชื่อน้ำขิงอ่ะนางเอกชื่อน้ำขิง แต่ต้องซูมเนี่ยซูมหน้าคนทำ
ซูมไปยันตาเลย
ตาโต
เอาเรียกว่าเขาซูมถ่ายทำนะไม่ถ่ายตอนทำอ่ะ ไม่จริงเหรอ
น้ำขิง น้ำขิงไปตกเบ็ดบ้าง
พูดถึงเรื่องเบ็ดเรื่องตกปลานี้คือต้องยกให้แฟนจันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนจันนะชอบ ตกเบ็ดมาก ชอบไปตกปลามากค่ะทุกคน นางก็จะรู้วิธีการทำการ
พี่นวีให้แม่หน่อยนะ
ม้วน เอ่อ เขาเรียกการมัด เอ่อ เอ่อ เชือกเอ็นอะค่ะทุกคน ให้ไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มันเนี่ย เขา เขาจะเก่ง เพราะว่าที่เยอรมันถ้าใครจะตกเบ็ดก็คือแบบว่าต้องไปเรียน
Mach Video.
ต้องไปเรียนเพื่อขอใบอนุญาตตกเบ็ดด้วยนะคะทุกคน
Sag es was.
ที่เยอรมันคือจะตกแบบบ้านเราไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างคือต้องมีกฎมีระเบียบแล้วก็
ทำเบ็ด
ต้องมีใบอนุญาตทุกอย่างค่ะทุกคน สำหรับสุดท้ายนี้จันก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ยังไงจันก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ